สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ PAS TV เปลี่ยนหรือเปล่าวะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เซิร์ฟเวอร์จากกันไหนเดีย เอาตัวรอดเหมือนเดิม เพื่อเติบคือไม่ได้อยู่ใน skin เดิมเนื่องจาก skin เยอะ ไม่รู้ต้องเอา skin ไปทำอะไรดีเนาะมา เราถอดก่อน ตอนนี้เราก็อยู่กับ skin ไม่คือหรือใส่เกาะแล้วใส่เกาะใส่เกาะ <laughs> เยส มาแปลกๆนะ ถ้ามาตายกูหาแตก ซึ่งตัวนี้เราก็เบื่อไม่มีอะไรทำอยากลองเกมลงก่อนบ้างไม่ใช่แบบอยากว่าลองเลยล่ะเหมือนกูไม่เคยทำอ่ะ กูเบื่ออย่างเงี้ย มันเบื่อ แค่สงกรานต์แหละสงกรานต์ใครบ้างที่จะนอนแห้งตายอยู่ที่บ้านกูเป็นคน มังนะ หมายถึง ไม่โดนสาดน้ำอ่ะ หมายน้ำที่โดนสาดไม่ถึงตัวเราล่ะ เข้าใจกูใช่ไหม คอนเสิร์ตก็ไม่มีอีกทีทุย คนเรื่องอะไรสัก มันเบื่อไม่มีอะไรทำ วันนี้ทำอะไรดี ปกติ ส่วนใหญ่เขาก็จะเขาเรียกอะไรนะ รู้ว่าจะทำอะไรบอกเลยวันนี้กูจะทำอะไรได้อ่ะไม่เหมือนกันเลยเฮ้ยวันนี้ทำอะไรดีวะ โอ้ย ไม่ดีแล้วไปทำอย่างนึงดีกว่า เป็นคนที่เรียกว่า เป็นอะไรที่เรียกว่า ทำหาอะไรไม่เคยเสร็จ อู้ได้ เมื่อกี้ได้ไก่ไหม เบื่อก็ทำไปละขี่ม้าเล่น ไม่ได้ขี่ม้าก็ต้องนาน ไม่ได้เสียทองครับทีก็ เทได้หมดบอม แต่ว่าบอม โอ้ย ไอหมาบ้าแกจะไปใช้ แย่ หมาอยู่ไหนหมาใครสอนให้มึงไปตรงโน้นชิบหาย ไอ้ไม้ ไอ้หมาทรยศ โอ้ยฟังอยู่กูบุญแล้วมันไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยว มันไปทางนี้เหรอเฮ้ย ไอ้หมาบ้าเฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ ไม่รู้อะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรไม่ต้องสนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เสียงข้างบ้านไม่ก็หมาครับ เขาดีแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น มึงเป็นหมาหรือดินจาวะเนี่ย ไปไหน ถ้าไม่บอก กูก็นึกว่าจิ้งจกหนึ่งหางเลยทุยไอ้จิ้งจกเออ จิ้งจกหนึ่งหางอะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ย มีแต่เกาะทอง เบื่อจริงไม่มีอะไรทำนะ ลงดันก็เบื่อเว้ย ลงดันเบื่อทำอะไรก็เบื่อแม่งเอ้ย มาเตือนกูแล้ว ถ้าใครรู้ว่าที่อะไรดีก็บอกนะครับ แล้วใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับ บาย